911, operator 901, where's the emergency?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเย็น เรื่องเล่าคดีดัง วันนี้เราจะมานำเสนอคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในรัฐเมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเกิดคดีฆ่าปาดคอคุณครูสาว เหตุเกิดในห้องน้ำของโรงเรียนมัธยมแดนเวอร์ไฮสคูล จากนั้นฆาตกรได้ยัดร่างของเธอใส่ไปในถังขยะรีไซเคิลและนำมาทิ้งในป่าหลังโรงเรียน ใครคือฆาตกร คดีการสืบสวนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นเรื่องโดยคอรีน ลิเซอร์ อายุ 24 ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 1989 เธอเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ที่โรงเรียนมัธยมเดนเวอร์ ในรัฐเมสซาชูเซตส์ เธอมีพี่ชายหนึ่งคนและน้องสาวอีกหนึ่งคน พ่อแม่ของเธอชื่อโทมัสและเพกกี้ ลิเซอร์ คอลีนเธอมีครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ คอรีนเป็นคุณครูที่น่ารัก นักเรียนรักเธอเป็นอย่างมาก เพราะด้วยวัยของเธอที่มีอายุเพียง 24 ปี จึงทำให้เข้าใจนักเรียนมัธยมเป็นอย่างดี วันอังคารที่ 22 ตุลาคม ปี 2013 ดูเหมือนจะเป็นวันปกติของเธอ โรงเรียนได้เลิกเรียนในเวลา 14นาฬิกา30 นาที แต่คอรีนเธอยังอยู่ภายในโรงเรียน เพื่อให้งานและสอนนักเรียนชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมตั้งใจเรียนในชั่วโมงการสอนของเธอ ช่วงเวลาประมาณ 14นาฬิกา54 นาที คอรีนได้เข้าไปในห้องน้ำเพื่อทำธุระ ซึ่งวินาทีนั้นเธอไม่รู้ตัวเลยว่าการเข้าห้องน้ำครั้งนี้จะทำให้เธอต้องจบชีวิตลง ทั้งๆที่อยู่ภายในโรงเรียน ซึ่งที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด กล้องวงจรปิดจับภาพคอรีนกำลังเดินเข้าห้องน้ำด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม โบกมือลานักเรียนที่กำลังจะกลับบ้าน1 นาทีต่อมา มีเด็กนักเรียนชายชาวแอฟริกัน ได้เดินออกมาจากห้องเรียน และเดินตามคอลีนไปทางห้องน้ำพร้อมพยายามใส่หมวกเพื่อปิดบังใบหน้า ซึ่งท่าทางของเขาดูผิดปกติเสียเหลือเกิน กล้องวงจรปิดจับภาพอย่างต่อเนื่อง เด็กนักเรียนชายชาวแอฟริกันเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิง พร้อมหยิบถุงมือออกมาจากกระเป๋ากางเกง ก่อนที่จะชะโงกเข้าไปดูในห้องน้ำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคนอื่นอยู่ในห้องน้ำนอกจากคุณครูของเขา เด็กชายชาวแอฟริกันคนนี้ เขามีชื่อว่าฟิลิป ชิม อายุ 14 ปี ต่อไปนี้เราจะขอพูดประวัติคร่าวๆของฟิลิป ชิมกันนะคะ ฟิลิป ชิม เป็นเด็กนักเรียนชายอายุ 14 ปี ที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเด็กรุ่นเดียวกันมาก เขาเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 1999 เป็นนักฟุตบอลของทีมโรงเรียน พ่อและแม่ของเขาชื่อเทอร์แมนและไดอาน่าชิม เป็นชาวแอฟริกันและชาวบราซิล เขามีพี่สาวหนึ่งคน พ่อแม่ของฟิลิปได้แยกทางกันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ทำให้ฐานะของทางบ้านไม่คล่องตัวมากนะเพราะผู้เป็นพ่อได้ไปมีครอบครัวใหม่ และไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูฟิลิปและพี่สาว ภาระทั้งหมดจึงตกมาที่ผู้เป็นแม่ ต่อมา กล้องวงจรปิดได้จับภาพฟิลิปเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิง เขาเริ่มลงมือสังหารคุณครู ฟิลิปเดินเข้าล็อกคอคอลีนทางด้านหลังและผลักเธอเข้าไปในห้องน้ำ ทุบตี และใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอเธอ 3-4 ครั้ง เธอไม่มีเวลาแม้แต่จะอ้าปากร้องขอชีวิตเลย ไม่นาน เธอได้เสียชีวิตลง ฟิลิปถอดกางเกงของคอรีน และนำมารัดไว้ที่คอของเธอ เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมา หลังจากนั้น 11 นาทีต่อมา มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งได้เข้ามาในห้องน้ำ แต่เธอได้เห็นว่ามีผู้หญิงกำลังเปลือยกายอยู่กับผู้ชาย เธอเห็นเพียงแค่เสี้ยววินาที จึงรีบเดินหนีออกมา เพราะด้วยความเป็นเด็กโดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือร่างอันไร้วิญญาณของคุณครู ฟิลิปจึงรีบเดินตามออกมา มือเขายังเปื้อนไปด้วยเลือด เขารีบไปเอาเสื้อผ้าจากล็อกเกอร์ และรีบวิ่งออกจากอาคารเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาใช้เวลาเพียง 2 นาที และรีบวิ่งกลับมาที่ห้องเรียนอีกครั้งเพื่อขนสัมภาระของคอรีนไปแอบในห้องกีฬา พร้อมกับวิ่งกลับมาเพื่อจะกำจัดศพของคุณครูคอรีน แต่ไม่ทันการดันมีเด็กชายคนหนึ่ง เพื่อนของฟิลิปได้ผ่านมาพอดี และได้พูดคุยกับฟิลิปเพื่อชวนไปเตะบอลด้วยกัน แต่ฟิลิปปฏิเสธและวิ่งไปทางชั้นล่าง พร้อมพูดตะโกนกลับมาว่า ฉันยังไม่ว่างตอนนี้ ฉันต้องทำงานช่วยคุณครูก่อน จากนั้นฟิลิปวิ่งกลับมาอีกครั้ง พร้อมถังขยะรีไซเคิลใบใหญ่ และมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำ เขาทำการกำจัดศพของคุณครูคอรีน ด้วยการยัดศพของเธอไว้ในถังขยะ และลากออกจากตึกอาคารเรียน โดยระหว่างทางเขาได้เดินสวนผ่านผู้คน และทำตัวตามปกติ ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายในถังขยะใบนั้นมีร่างของคุณครูสาวผู้น่าสงสาร ฟิลิปมุ่งหน้าไปยังป่าหลังโรงเรียน นำร่างของคอรีนออกมาจากถัง พยายามเปลือยท่อนล่างของเธอ ใช้กิ่งไม้ยัดเข้าไปที่อวัยวะเพศ และเขียนจดหมายวางไว้บนศพของเธอว่า I hate you all เขาใช้พุ่มไม้ปิดบังศพพร้อมกับลากถังขยะไปไว้อีกทางหนึ่งห่างจากศพไม่มากนัก เขาใช้เวลาอยู่ประมาณ 24-25 นาที และรีบวิ่งกลับมาที่อาคารเรียนเกิดเหตุ พร้อมกับเท้าเปล่า มือและกางเกงยีนที่เปื้อนไปด้วยเลือดอย่างเห็นได้ชัด ฟิลิปได้ไปที่ล็อกเกอร์อีกครั้ง และนำเสื้อผ้าออกมาเปลี่ยน เพื่อเก็บหลักฐาน ฟิลิปเข้าไปยังในห้องน้ำที่ลงมือสังหารคุณครูคอรีน เพื่อเช็คสถานที่ จากนั้นเขาได้นำสิ่งของมีค่า บัตรเครดิต โทรศัพท์มือถือของคอรีน และหนีออกไปจากโรงเรียน ระหว่างทาง เขายังได้เดินผ่านกลุ่มเพื่อนๆ ที่ยังเล่นกันอยู่รอบๆโรงเรียน ซึ่งเขาได้หยุดคุย และทำตัวตามปกติ หลังจากนั้นเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ฟิลิปได้ไปที่โรงหนังเพื่อเข้าชม โดยใช้บัตรเครดิตของคอรีนรูดซื้อตั๋วหนัง และซื้ออาหารเย็นเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต ทางด้านครอบครัวของคอรีน พวกเขาได้เริ่มเข้าแจ้งความ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาด้วยเช่นกัน เพราะติดต่อเธอไม่ได้ และเธอไม่เคยขาดการติดต่อหรือหายไปไหน เพราะพรุ่งนี้เป็นวันพุธเธอต้องเข้าสอนนักเรียน ทางด้านครอบครัวของฟิลิปก็เช่นกัน แม่ของเขาเข้าแจ้งความว่าลูกชายหายและยังไม่เข้าบ้าน ช่วงเวลากลางดึกประมาณเที่ยงคืน สายตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เจอฟิลิปเดินอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข1ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและสอบถามว่าเขาคือใคร ทำไมถึงมาเดินแถวนี้ ซึ่งช่วงเวลานี้เด็กอายุ 14 ควรที่จะอยู่บ้าน เจ้าหน้าที่พบเห็นความผิดปกติจึงขอค้นกระเป๋าฟิลิปสะพายมาถึง2ใบ พบเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด และชุดชั้นในของผู้หญิง มีคัตเตอร์ที่มีคราบเลือดอยู่ เจ้าหน้าที่สอบถามว่าเป็นของใคร ฟิลิปได้ให้การว่าชุดชั้นในนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้เขามา ส่วนคราบเลือดนั้นมันเป็นของเขาเองที่เกิดอุบัติเหตุจากโรงเรียน แต่เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบบัตรเครดิตและโทรศัพท์มือถือ ฟิลิปจึงยอมรับสารภาพไปว่าผมขโมยมาจากรถของผู้หญิงคนนี้ เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ เพราะนี่อาจเป็นคดีปล้นฆาตกรรมก็เป็นได้ จึงจับฟิลิปไว้ที่โรงพักและเรียกผู้ปกครองเพื่อเข้าห้องสอบปากคำ ช่วงเวลาประมาณตี 3ของวันพุธทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ตามหาคอรีน ซึ่งตอนนี้เธอได้กลายเป็นบุคคลสูญหาย เจ้าหน้าที่ได้ลงตรวจทุกที่ภายในโรงเรียนและพื้นที่ใกล้เคียง โดยในลานจอดรถยังพบรถยนต์ของเธอจอดอยู่ภายในโรงเรียน เจ้าหน้าที่ใช้สุนัขดมกลิ่นรอบบริเวณโรงเรียน ไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็พบเข้ากับร่างอันไร้วิญญาณของคอรีน ที่ถูกใบไม้คลุมร่างกาย อยู่ไหลทาง ป่าหลังโรงเรียน สภาพศพของเธอถูกปาดคอหลายครั้ง เป็นแผลฉกรรจ์ ถูกเปลือยท่อนล่าง และยังมีไม้เสียบเข้าไปที่อวัยวะเพศ มีร่องรอยการถูกข่มขืน พบจดหมายที่เขียนไว้ว่า I hate you all เจ้าหน้าที่พบเข้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญ ถังขยะรีไซเคิลที่ยังมีคราบเลือดติดอยู่ กางเกงยีนของคอรีนที่เปื้อนเลือดจำนวนมาก ถุงมือหนึ่งคู่ที่คาดว่าเป็นของฆาตกร รองเท้าผ้าใบชาย และแจ็คเก็ตสีแดง เมื่อการพบศพของคอรีนดังขึ้น เจ้าหน้าที่ที่กักตัวฟิลิปไว้ได้ยินข่าวการเสียชีวิตของคุณครูผู้หญิงจึงลองนำ DNA ของฟิลิปและสิ่งของที่พบในกระเป๋าฟิลิปไปตรวจสอบ ไม่นานผลก็ออกมาว่า DNA ในถุงมือตรงกับฟิลิป มีคัตเตอร์ที่ยังมีคราบเลือด กางเกงยีน และแจ็คเก็ตของฟิลิป เสื้อชั้นในที่เจ้าหน้าที่ยึดไว้ได้ในกระเป๋าฟิลิปมี DNA ตรงกับคอลีน ลิเซอร์ และบัตรเครดิต โทรศัพท์มือถือที่มีชื่อของคอลีนเป็นเจ้าของอีกด้วย หลักฐานมัดตัวฟิลิปแน่น ด้วยกล้องวงจรปิดอีกชั้น ฆาตกรอายุน้อยมากยังสามารถลงมือสังหารได้อย่างอุกอาจ เวรกรรมได้ตามฟิลิปอย่างรวดเร็ว วันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2013 ถึงวันพิจารณาคดีของฟิลิป ชิม พยานโดยเพื่อนร่วมชั้นของฟิลิปได้ให้การว่าวันที่เกิดเหตุฟิลิปดูเงียบๆไป ปกติเขาเป็นเด็กร่าเริง ตอนที่เล่นฟุตบอลด้วยกัน เขาดูไม่มีสมาธิ และเขายังถูกคุณครูคอลีนทำโทษให้อยู่ต่อเพื่อเรียนเพิ่ม เพราะในชั่วโมงเรียนฟิลิปไม่ตั้งใจเรียน แถมยังใส่หูฟังเปิดเพลง ผมเห็นสีหน้าของฟิลิปที่ไม่พอใจคุณครูเป็นอย่างมาก แต่คุณครูก็ไม่ได้ตั้งใจจะดุฟิลิปขนาดนั้น นี่คือคำให้การของเพื่อนร่วมชั้น พยานอีกคนให้การว่าเห็นฟิลิปเดินออกมาจากป่าหลังโรงเรียน ท่าทางรุกรน เหมือนมาทิ้งอะไรบางอย่างในป่า แต่ตนไม่ได้เอะใจอะไร แม่ของเพื่อนสนิทฟิลิปให้การเพิ่มเติมว่ามีช่วงหนึ่งเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านของครอบครัวเธอ เพราะพ่อได้แอบไปมีครอบครัวใหม่ จนทำให้ฟิลิปและผู้เป็นแม่ไม่มีที่อยู่อาศัย ฟิลิปดูเป็นเด็กดีเมื่ออยู่กับเธอ แต่จะดูก้าวร้าวก็ตอนที่เขาอยู่กับผู้เป็นแม่ ฉันเคยเห็นเขาด่าผู้เป็นแม่อีกด้วย การกระทำได้เปลี่ยนไปอาจเป็นเพราะครอบครัวที่มีปัญหา แม่ของเพื่อนสนิทฟิลิปได้ให้การ ทนายของฟิลิปได้ต่อสู้ในชั้นศาลว่าฟิลิปเป็นเด็กที่ป่วยจิตเวชขั้นรุนแรง ทางปู่ของเขาก็ป่วยเป็นจิตเวชเช่นเดียวกัน นี่อาจเป็นการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ก็เป็นได้ ทนายพยายามจะสู้คดี แต่ศาลไม่รับฟัง เพราะหลักฐานและแผนการอันอุกอาจที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ฟิลิปชิมโดน 3 ข้อหาใหญ่ ฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ลักทรัพย์ และข่มขืนกระทำชำเรา เขาถูกดำเนินคดีเทียบเท่าผู้ใหญ่ ถูกจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่สามารถขอทัณฑ์บนได้เป็นเวลา 25 ปี ใบหน้าที่นิ่งเฉยในชั้นศาลของฟิลิป ไดอาน่า ผู้เป็นแม่ของฟิลิป ได้ฟังคำตัดสิน เธอร้องไห้ออกมาอย่างหนัก และพยายามหลบเลี่ยงการตอบคำถามจากนักข่าว มีเพียงภาพถ่ายของเธอเท่านั้น และพูดเพียงคำขอโทษกับครอบครัวคอรีน ลิเซอร์ ด้านคนในครอบครัวของคอรีน ผู้เป็นแม่ได้ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา และผู้เป็นพ่อ เขามีใบหน้าที่เศร้าโศกเป็นอย่างมาก ในวันพิธีงานศพของคอรีน ลิเซอร์ มีผู้เข้าร่วมไว้อาลัยให้กับเธอมากกว่า 1,000 คน และนักเรียนในโรงเรียนเกือบทั้งหมด ภายหน้าโรงเรียนเต็มไปด้วยดอกไม้และสิ่งของเพื่อวางไว้อาลัยให้กับคุณครูอันเป็นที่รักของพวกเขา ทางโรงเรียนตรวจเข้มงวดมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดการเลียนแบบ และเพื่อความสบายใจของผู้ปกครองและนักเรียน เธอ ไม่ได้เป็นแค่ครู แต่เธอคือที่ปรึกษาที่ดี เธอห่วงใยและเคารพนักเรียนของเธอเป็นอย่างมาก เธอเป็นคุณครูคณิตศาสตร์ ซึ่งอาจดูเหมือนเธอจะสอนมากไปกับเด็กบางคน แต่เธอแค่อยากใส่ใจเรื่องการเรียนให้กับเด็กๆ เพิ่มศักยภาพให้เด็กๆ เราไม่อยากให้ตั้งคำถามแล้ว ว่าทำไมเธอต้องเสียชีวิตลง มันคงไม่ได้ทำให้ลูกของเรากลับคืนมา มันยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดให้พวกเรา เราขอแค่อย่าให้มันเกิดขึ้นกับใครอีก แค่นี้ก็พอแล้ว คำพูดของพิกกี้ เลเซอร์ แม่ของคอรีน จบไปแล้วสำหรับคดีนี้ หากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หรือแนะนำคดีต่างๆ ที่อยากฟัง ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ